สาธุสาธุเด้อ ยิ่งใกล้วันนะครับคุณผู้ชมก็ยิ่งผู้คนก็ยิ่งมาสักการะมากราบไหว้กันเยอะนะครับที่ศาลตะเซศาลยายมีศาลตะจัน หลักกิโลให้โชคนะครับ ออกทะเบียนรถตรงเต็มเลยเนาะเจ้า ขับรถผ่านซื่อๆเพิ่นก็ บนอธิษฐานบอกเพิ่นให้ออกทะเบียนรถก็ออกเลยเนาะ งวดนี้มีไหนเลขในใจหรือบ่เนาะ ยังอยู่ อืม เอาหันละครับหันละครับ สาธุสาธุสาธุ ขอให้ดวงเฮงเด้อขอให้ปังๆเด้อ ตะเซจะมีตะจันเด้อ โอ้วันนี้ลมแรงนะครับ อืมหลอดฟิวไปเลย คือบ่เปิดน้ำแดงกับน้ำเปิดแน่ สาธุสาธุสาธุ ยังมีแต่เซแต่จันเด้อเพิ่นมา เพิ่นมาขออีกแล้ว มาขออีกแล้วงวดที่แล้วก็ถือว่า ได้พอสมควรอยู่เนาะ เออ ให้เพิ่นคิด สาธุ อยู่ว่าจุดผลเด้อครับ ขอกันหลายเนาะ มีหอดขันหาขันแปด นะครับคุณผู้ชมนี่คือศาลตาเซ ยายมีตาจันนะครับหลักกิโลสิบล้านหรือว่าหลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคนะครับก็ถือว่าให้โชคกับ เอฟ ซี กับคุณผู้ชมนะครับก็ถูกกันมาแล้วหลายต่อหลาย คนหลายต่อหลายท่านเนาะที่ได้โชคจากตรงนี้นะครับบางคนก็ได้ สิบ ล้านห้าล้านหกล้านสามล้านนะครับ ส่วนที่ได้เป็นแสนนะครับก็ไม่นับนะครับก็ถือว่าถูกกันเยอะนะครับก็วันนี้ก็มีก้อย ก้อยอีสานครับก้อยอีสาน แล้วก็ทั้งกล้วยแล้วก็ทั้งมีขันหาขันแปดนะครับที่มาแก้บนแล้วก็ผมเห็นเลขนะครับอยู่ตรงนี้คือเลขสามโอ้เลขแปด แปดสามแปด แปดสามแปดนะครับ จุดธูปมาแล้ว อาสาธุเด้อตาเซให้ออกตามธูปนี่แหละเนาะ งวดที่แล้วออกตามรถงวดนี้ให้ออกตามธูปนี่บ่
ค่ะ เพื่อตามรถคนนี้เอาข้อเหล็กถูก
ขอเลขธูป โอ้ได้ห้าร้อยบาทนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อ เลขทั้งใต้ดินห้าร้อยนี่ก็ถือว่าได้หลายเติบเด้ เนาะ แล้วก็ เลขสามโตอีก สามร้อยคูณสามร้อยนะครับก็ถือว่าดวงดีนะครับก็ถือว่าดวงดี เนาะ ตาเซ่ให้โชค
เอาดวงมาต้องการหลบจับ
เอานำกันจับผู้เดียวบ่ เดี๋ยวให้คอยเบิ่งน้ำแน่ นี่เด้อตั้งไว้นี่ให้แน่นี่เนอะ เอาสามตัวเด้อตัวใดจับก่อนตัวใดจับหลังนี่
ตัวนี้จับก่อน
ฮะ
ตัวนี้จับที่สอง
ตัวที่สาม
สวัสดีครับ
คุณเลยโอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ย
ป้า
เปิดงามแท้ แปดหกสี่ แปดหกสี่ อยู่บ้านไหนก่อนนี่
หนูอยู่นี่ค่ะ อยู่ อยู่แถวปราสาทนี่ค่ะ
อำเภอปราสาท บ่อ๋อ ก็มาจากไกลอยู่ตัวนี้
ก็ไกลเติบอยู่ค่ะ
<laughs> เคยมานี่จักเทื่อแล้ว
อันนี้เอาลง ลงหม้องเก่าแม่นบ่ค่ะ
หนูบ่เคยมาอยู่หนูเคยหนูผ่านอยู่นะหนูเห็น
ขับรถผ่านอย่างเดียว
อันนี้เอาลงตรงเก่าใช่ไหมคะ
ครับอีหยังก่อบนหนึ่งแปดหกสี่แปดหกสี่สาธุเด้อตาเซ่ขอให้ออกตามนี้เด้อเพิ่นสิได้มากราบมาไหว้อีก
งวดนี้สงสัยสิออกตัวนี้
แปดหกสี่นี่บ่
บ่ค่ะ
ขนลุกเลยบ่
สองเจ็ดค่ะ
นี่เด้ตัวนี้ข่อยว่ามีหกแล้วได้นี่บนหนึ่งนี่
ถ้าคนสิหมานขี่รถผ่านยกมือนกคือกระหมาน
อืมขี่รถผ่าน
หนูขอเลขสองตัวมีเจ็ดสองกับเจ็ดเก้าอะนะเลขรถหนูเจ็ดสองกับเจ็ดเก้า
ฮะ บ่
ถ้าออกเจ็ดสองให้ถูกหลาย
อืม
ลอตเตอรี่
งวดนี้งวดนี้สิเดี๋ยวงวดนี้สิบนอีหยังเพิ่นแหน่นี่เอาจัก เอาจักหัวหมูหัวหนึ่งบ่แต่ถือสามตัวนี่
หนูเอาหัวหมูกับไก่ค่ะ
หัวหมูกับไก่เด้อแต่ถือสามตัว
ค่ะสองตัวหนูก็มาเฮ็ดค่ะ
สองตัวก็มาเฮ็ดเด้อตาเซ
สองค่ะ
เดี๋ยวหลงแต่แนว
มาจากอำเภอปราสาท
ลงพ่อเพิ่นเด้อ
โอ้เพิ่นกินแต่เพิ่นชอบกินเหล้าสี่สิบ
แม่นของชอบของมัก
อ๋อ
ค่ะ
เพิ่น
ของมักของมักเหล้าสี่สิบ
อันนี้เขาเขาเอิ้นเนี่ยเลยค่ะไม่เคยหูเลยค่ะมันคืออิหยังเป็นหยัง
ศาลตาซี่
สารตะเซ
ศาลตาซี่ถ้าผลเป็นตาจั่น
สาร เพิ่นอ๋อที่ไปที่มาเขาว่าเพิ่นมาเสียชีวิตอยู่นี่เนาะ
โอ้โอ้โอ้
เพิ่นมาเกิดอุบัติเหตุอยู่นี่
อ๋อโอ้
ครับ
ครับคนขี่รถผ่านไปผ่านมาก็
เขียนบ่ค่ะ
เห็นคนถอดเสื้อนะครับ
นั่งอยู่เทิงหลักกิโลนี่
ถอดเสื้อข้างหลังกิโลตัวนี้
คนก็หมดมาแล้ว
<laughs>
พ่อพ่อเทื่อนึงก็ยังบ่ทันเอะใจ พ่อเทื่อสอง เพิ่นก็
พอดูๆเขาเขาก็เลย
พ่อ สองเทื่อถึงสามเทื่อนี่แหละเพิ่นก็เลยขอนะเพิ่นก็ว่าแม่น
อ่า
โอ้
แล้วล่ะเพิ่นก็เลยขอคันอยากได้หยังก็
โอ้ที่ว่าเพิ่นออกข่าวผู้ชายน่ะหมอเพิ่นแม่นบ่ที่ว่าเพิ่นเห็นอิหยังเขา
แม่น
อยากได้
แม่น
แม่นแหละ
ลอตเตอรี่อิหยังน่ะหลายๆถูกหลายๆอะ
แม่นคันแม่นคันแม่นอยากได้หยังก็มาบอกเพิ่นว่าบัดนี้เพิ่นก็ถูกสามงวดติด
อืม
คนก็เลยเริ่มรู้
อืม
เออๆๆ ขาเบิ่งเลขอันนี้เฮา
สองเจ็ด
บ่แม่นเลขหลักกิโล
แม่นค่ะ
นั่นเด้สองเจ็ด
สองเจ็ดพอดีเลย
อยู่ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
งวดเลย คาดกับลอตเตอรี่ใต้ดินไว้สิ เก้าใบ งวดนี้สิตามอีกเยอะ
มื้อ มื้อเช้า มื้อเช้าเพิ่นมาจากศรีสะเกษก็ได้เก้าหมื่นกว่า
บ่สอไว้บ่สอเอาอันนี้ก่อน
เห็นแล้วบ่ออกแล้วบ่ ข่อยก็ว่าหกแล้วตัวแรกเซบ่
จับถ่ายแบบอุ้มก็ได้ตา
อยากได้ไก่ตาเซบ่ อ่า โอ้ยหกอีหลีแล้วนี่ น่าจะเป็นหกหกหกแหละ
สามเดือน
ขวบสามเดือนมาจากไสนี่
คือเว้าไวแท้
น้องจอกนี่บ่ใกล้ๆนี่อ๋อ สาธุเด้อจะมีแต่จันทเซนะครับวันนี้ก็มีผู้คนนะครับเดินทางมากราบไหว้เนาะ เยอะแยะนะครับก็ขอให้ อ่าถูก ขอให้เลขที่เพิ่นนึกเพิ่นอ่าก็จงไปเข้าฝันขอให้ตาเซยามีตาจันไปเข้าฝันเพิ่น เพราะว่าช่วงนี้ก็อีกบ่จักมื้อเลขก็สิออกขอให้ผู้คนถูกหลายๆสิมีคนมากราบไหว้มีคนมาสักการะบูชากับตาเซตาจันยายมีเด้อสาธุสาธุ สาธุ
ดึงเอาเก็บ
ดึงตัวใด
เจ็ดสองกับหกสี่ค่ะ
เจ็ดสองกับหกสี่ เลขจะได้เลขมากบ่โอ้ยหกสี่อยู่ตัวนั้นแม่นบ่
ค่ะ กับหกสี่ค่ะแปดหกสี่แปดหกสี่ค่ะ
เก้าหกสี่ แปดหกสี่จะเอาเก้าหกสี่
เก้าหกสี่ครับ
อืม
บอแม่เดี๋ยวใจเย็น จะฝ่าวดึงค่ะ
อ๋อ
นู่นๆไปเอาลูกปิงปองอยู่ตรงนั้น
เออจับมาลูก อ่ะอ่ะอ่ะจับมาจับมาได้ตัวใดเฮ้ย ได้มาแล้วได้สอง โอ้ได้สามได้สามได้สามแล้วเอามาอีกลูก หนูน้อยเออ
เออครับผม
สามเก้า เก้าเก้า สี่ พอแล้วลูก
พ่อพ่อลูก
เอาสามตัวพอลูกสามเก้าสี่
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวจะเอาให้เพิ่นมัน ไหนนะยังไม่ถ่ายเลย
สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาก่อน
นี่มันสูง
มันสิเป็น
หกศูนย์สาม
หก แปดสามบ่
ผมก็ว่าแปดเลยครับ
หกแปดสามหรอมั้งผมว่า
หลายๆคนเลยเด้อ
นี่ นี่เลขเด็กหน่อยจับบนหนึ่งเด้อนี่สามเก้าสี่ สามเก้าสี่หนูน้อยมหัศจรรย์ จับได้สามเก้าสี่ เด็กหน่อยจะขวบหรือวันนี้นะฮะ
แปดบ่สุ่ม
ขวบสามเดือน จับได้สามเก้าสี่
แปดแปดหกสี่
แปดผมว่าแปดเด้หกแปด บอหกแปดสามบอ
เออ อันนั้นน่ะ
แม่นบอ
เดี๋ยวรอบังเลขก่อน คือบ่เห็นสัตว์คือคนเลย
เพิ่นให้เลขปิงปองมั้ง
ให้เลขปิงปองปิงปองอ่า ปิงปองแปดหกสี่บ่
แปดหกสี่
แปดหกสี่เลขปิงปอง
สรุป แปดหกสี่แม่นบ่
เลขเด็กน้อยครับ
นี่คือบริษัท บริษัท
ยกออกเนี่ยน่ะ อันของบ้านน้องบัวยกออกได้แล้ว
ผมก็ว่าเจ็ด
อะไรอ่ะ
แตกก้างเลยแตก
ทุ่งข้าวแตกวะออกแตก
แตกค่
ออก แตกนี่ละมันออกอ่ะ
ำอีหลี
ได้เลขอย่าง
เลขอันปิงปองอันใส่ดวงสมจับเลย แปดหกสี่ เลขทูบนี่ถ้าเกิด อาจจะเป็น หกแปดเจ็ด นี่ละสามตัวหลังหกแปดกับเก้าศูนย์เนี้ยเอาใส่มันหลด มักเลขอย่าง อันเจ็ดสองนั่นก็หลายโพดแต่ว่าเขาขายอันคูละ อันเก้า
หาเด้อหาเอาเลขเลขตัวที่มักเลขตัวที่ชอบ จุดใดบนหนึ่งใดตัวใดก็ลองเอาไปซื้อเอานะครับ สำหรับสาวนะครับที่อยู่เดินทางมาจากอำเภอปราสาทเนาะ จังหวัดสุรินทร์นะครับนะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆเด้อสาธุสาธุ สาธุเด้ออย่ามีตะเซตะจันเด้อขอให้เพิ่นได้รางวัลที่หนึ่งเด้อเพิ่นจะได้กลับมาอีก เพิ่นจะได้กลับมาขอโชคขอราบอีก นะครับ สาธุสาธุสาธุ ครับเลขมาจาก ชื่อแล้วมาจาก อำเภอปราสาทเนาะ อำเภอปราสาทนะครับที่เดินทางมาจากอำเภอปราสาทเด้อนี่เด้อคนซื้อลอตเตอรี่ขอให้ตาเซจะมีตาจัน ให้เพิ่นได้รางวัลใหญ่ๆให้ได้สิบสองล้านสิบสองล้านสามสิบล้านสิได้มากราบไหว้ตาเซอีกยายมีตาจันอีกสาธุสาธุ โอเคโอเค ประมาณนั้นเด้อสาธุโอเค อ่ะขอให้รวยขอให้รวยครับ สาธุสาธุสาธุสาธ
ค่ะสาธุค่ะ
ุ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ